บักบันนี่ คุณเป็นอิสระแล้ว
แล้วเจอกันใหม่นะ ไม่ดีกว่า
บันบัน
ในที่สุดเธอก็ปล่อยแมวจากถุง
โอ้ใช่ ขอบคุณนะ
ไง ไง
โลล่าสารภาพหมดแล้วล่ะ
เธอบอกว่าเป็น The Black Widow
อะไรนะ เปล่าเธอบอกกับฉันว่าเธอเอาสร้อยข้อมือไปให้ช่างทำเพิ่มอีกเส้นหนึ่งเธอกับแม่ของเธอมีสร้อยข้อมือเหมือนกันเด๊ะเลยล่ะและให้เธอไปเอาเพชรฮิลเฮิร์ตเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและซื้อเวลาให้กับตัวเองแต่ก็เอามาไปคืนก็เพราะว่าคุณทำยังไงอะ <laughs> เป็นฉันก็คงทำเหมือนกันนั่นแหละนะ